อันนั้นลูกชายบ่เนาะคนนั้น
สายไหน
ลูกชายหลัก
เพิ่นถามว่าลูกชาย
อันนี้แม่หลัก
ยัง ได้ ได้ ไม่ยอม เอาละ เอาละ แล้วก็แต่ตะปู
หึ
แต่ก็แต่
ไม่ได้ครับ
ทำไมคะ
ไม่ได้กลับหัวดิปู่
นี่ไง ปู่บอกว่าทิ้งไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เพราะเขาตัดมาได้
ใช่ เขากลับหัว
ปูนั่น ยอมไหม ปู่บอกแล้วว่าถ้าตัวนี้ เขาตัดของปู่ทิ้งแล้วเป็นไง เป็นตัวนี้ออกทันทีเดี๋ยวจะให้หมด
โอ้ตอนเฮาคิดเอา
ให้หมด บอกอีออน
โอ้ตอนเฮาเอานะ
นะ
โอเค
แต่ปู่บอกลูกสาวปู่แล้วนะ ว่า ถ้าบ่มีนี่ บ่มีนี่บ่มีนี่ก็คือ ตัวตัวนี้ กับตัวนี้ อย่างเดียวใช่ไหมหนึ่งทีไอ แต่ที่นี่เด้อ อันนี้ไม่พูดแล้ว ใช่ไหม
ผ่านไปอันเก่า
อืม นะ
มากเลย
นี่ ตอนนี้ก็ซื้อกับ วันทอง
งวดสิมาก็เอาคืนให้ลูกให้หลานตัวปู่
คานิอันทานิสเวทานิกัน คนทานิสเวนทานิ ที่กันทานิ กันทานิกันนิสเวน
จ้า
ว่าหัน ได้ หัว ได้
สเวนทานิสุบันทานิ สุบันทานิกันนิสเวนทา สุบันทานิกันทานิ ทานิสเวนทา ก็นี่ผมไทยกันจะกันจะกัน
ห้าสาม
ห้าสามห้ากับสาม
ก็นี่จะได้จะสินแต่ละสุด ติด
เขียนลง หัว
ตอนนี้สวิส จะกัน มันไทยนี่ ว่าอันนี้เรื่องอะไร ตอนนี้สมัน มันจืดนี่แต่เดี๋ยวมาเป็น
ห้าสาม
อันนี้สมัยนี้นะจะเป็นจับ เป็น ตัวนี้นะเจอเด้อตั้งใหม่เด้อแต่ว่ามีเว้นหามีหกทันทีเด้อเด้อเด้อ แต่อันนี้คือ ยัน
หนึ่งหากับสามหาสาม
บ่มีอันนี้คือหยัง
หก
ตก ไปบง
อืม
ใช่เอาไม่ได้ เป็นวงแล้ว
ถ้า
ถ้าหาบ่ได้ก็เป็นหกแม่นบ่
ไม่ ห้าสามก็จะเป็นหกสาม
นั่นโอเค
อันนี้ขีดไหมครับ เห็นจะได้ปะ
จะเปลี่ยนจะแปลงก็วันพรุ่งนี้แหละจะมาบอกมนุษย์
โอเคครับ
ถ่ายรูปไว้ไม่ได้
ไม่เข้านะปู่งวดนี้นะ
เอ้า
เอาต้องปู่ต้องเอาคืนงวด
เจ็ดแปดศูนย์มาออกหกแปดศูนย์ออกเก้าวาสนา
วาสนาอีสี
มันบ่ได้อีที่เขาดำ
เดี๋ยว
มันใช่อีที่
อืม อ่าโอเค โอเค เปลี่ยนไม่เปลี่ยนรอดูพรุ่งนี้ใช่ไหมปู่
ใช่
โอเค
ไม่ต้องรอนั้น
ไม่ต้อง
ไปไหน
เด้อ
โอเคค่ะ
ฝากฝากผู้กองไว้
ไอ้กูบอก
นี่ค่ะ
นะขาวดำ
ขาวดำเนี่ยค่ะ
ขาวดำขาวดำ
กูได้อีกขาวดำขาวดำไม่ใช่ขาวดำ
ขาวดำ
ข้าวดำ
ขาวดำ
เข่าดำ
ขาวดำ
อ๋อข้าวดำอ๋อ
เพิ่นไปอัน
ข้าว
อ่า
เด็กไว้ก่อนแล้ว เดี๋ยวเลย
ตอนนี้อยู่กระดอง
อะไรที่ไม่ได้ไม่รู้เลย
พรุ่งนี้
จะพาไปก่อน
โอเคค่ะ
ผู้กองก่อนนำอยู่บ่
อากระมวลเหรอเนาะร่วมสนุกร่วมจอย
บ้าน
ครับผมคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่นะพี่น้องเนาะ อ่าชอบก็จัดขัดเข้าบานเด้อทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะ มื้ออื่นเพิ่นว่าสิมาบอกใหม่นะครับเนาะมื้ออื่นบ่โดนดอกเนาะเพิ่นสิมาบอกในงานเนาะครับเนาะ อ่าเพิ่นสิมาบอกว่าจังไดจังไดเปลี่ยนแปลงจังไดจังไดนะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม